เชิญนั่งค่ะวันนี้เราทำจัดงานอะไรกันคะ
ไปจัดงาน Leadership
ชื่องานค่ะมึง
She Leads Workshop ค่ะ
She Leads ค่ะ ก่อนจะเริ่มเรามา ice breaking กันโดยการจับคู่กันทำความรู้จักแนะนำตัวกันละกันนะคะอย่างเช่น
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณออสการ์ดิฉันสุวรรณันท์คงยิ่งค่ะ
ใหม่ดาวิกาค่ะ โอ้ย ช่วงนี้ไม่ได้สเก็ตแล้วเหรอคะ
ช่วงนี้มีลูก
ไม่งั้นเราก็ด่าเจ้านายกันใน ออนไลน์ไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ชีวิตไม่เดินไปไหนเลยได้แต่ด่าเจ้านายไปวันๆค่ะ อัดเหรอโอเค D&I คืออะไรคะ
D E and I
ใช่ค่ะ มันคือ diversification diversity equity and inclusion ทั้งในและต่างประเทศ
บางทีก็ช่วยเตรียมกันบ้าง
ใครมีคำถามอะไรไหมคะ ทางซ้าย ทางขวา ข้างหน้า เรียบร้อยนะคะ ณ จุดนี้แล้วใครอยากแลก contact กับใครแลกไปเลยนะคะ ทางนั้นบริการอาหารและเครื่องดื่ม และหลังจากนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งรักษาสุขภาพให้พ้นโควิด เพราะกำลังจะเป็นโรคท้องถิ่นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้แล้ว อย่าลืมฉีดวัคซีนให้ครบทุกเข็ม สวัสดีค่ะ ขอเรื่องผีหนึ่งเรื่องค่ะ
น้องจะเล่าเรื่องผีทุกเทปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันค่ะ
เมื่อวานแฟนกลับมาเป็นไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
เอากลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วดีใจมากมาย
นัด 10:30มา 11:10ทำอะไรกันอยู่หรอ
ค่ะฉันก็เก็บกวาดบ้านของฉันบ้างไหมล่ะกิน
อ๋อ
ข้าว แล้วเธอทำอะไรอยู่แล้วเวลากลับบ้าน
ฉันก็มากับพี่แหม่มนี่ไงฉันมาถึง 10:30มาเปิดร้านมายกทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ฉันวันนี้ฉันแรงงานมาก
แล้วฉันก็สระผมอาบน้ำไงอืม
เฮ้ยไปยืดผมอะ
จบเบื้องหลังกับพี่ก็มีเบบีมีอะไรเหรอจ๊ะ
เปล่าจ้ะ ลืมใจเขา
โอ้เบบีลืมใจค่ะ ไม่รอเดือนหน้าเลยเหรอเบบี
หรอกมันน่าจะพรุ่งนี้ได้
สรุปเบบีย้ายห้องไหมเบบีโอ้เบบีไปไกลอ่ะไปเบบีคิดถึง
อี
ใครพูดคำหยาบ ก้าวร้าวแล้วเราอ่ะ aggressive จ่ายกับห้องโอนไวกับค่าร้านอีกนะ ค่าร้านนี่ข้ามวันข้ามคืนเลย ค่าที่ แต่นี้ไปออนไลน์
ทางนี้ออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ แต่เข้าไม่ได้นะทะลุไม่ติด วิจัยเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกเหรอคะทำเรื่องอะไรเอ่ยหัวข้อ
สนุก เออ เรื่องคือหัวข้อศึกษาหลักฐานทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับโบราณคดีเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมรในจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะคะ
วัฒนธรรมเขมรในจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่
และหนูค้นพบว่า
ค้นพบว่าเออ
เพราะว่ายังไม่ส่ง
คนพบว่าก็ ก็อยู่อย่างยาวนานมาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
แปลกใหม่มากเลยค่ะพี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อ่ะน้องแอม
ค่ะ
วิจัยเสร็จไปนานหรือยังคะ
ส่งแล้วค่ะทันเวลา
ส่งแล้ว ชื่อหัวข้ออะไรนะ
การศึกษาปรากฏการณ์กบฏเงี้ยวพ.ศ. 2510 2445
นี่แหละที่มันคิดชื่อเทปให้ฉันยาว
การสร้างความเข้าใจในเรื่องความหลากหลายทางเพศผ่านพลังของตัวอักษรนึกถึงหนังสือเรียนยุคเก่าออกไหมคะที่เป็นแบนๆแล้วอะชื่อหนังสือเรียนคือเต็มปก
อาจารย์ตั้งให้ค่ะ
กบฏเงี้ยวคืออะไรคะ
กบฏเงี้ยว
ให้ความรู้หนึ่ง
ก็คือกบฏเงี้ยวก็คือเป็นการต่อต้านนะคะอำนาจจากส่วนกลางซึ่งตอนนั้นเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่
มองกล้องด้วยค่ะ
5 ซึ่งจะ เขาเรียกว่ามีการปฏิรูปมณฑลเทศาภิบาลคือ เหมือนเป็นการ จะว่า ตอนนั้นมีสยามมีล้านนานะคะก็ล้านนาอยู่ในฐานะเมืองประเทศสลาคล้ายๆกับรัฐอาณานิคมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็แบบแล้วช่วงนั้นก็มีฝรั่งเศสอยู่ตรงหลวงพระบางมีอังกฤษอยู่ตรงพม่าก็อู้ตายแล้วล้านนากำลังจะ ก็สยามก็ต้องจัดการล้านนาก่อนค่ะแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นเราต้องเอาระบบแบบ ให้ทันสมัยแบบทันตามตะวันตกมาใส่ในมาใช้กับล้านนาหนูเล่ายาวไปไหมคะ
น้องชื่อแบมค่ะน้องจบอย่างน้องอยู่ปี 4น้องจบ โบราณคดีน้องชอบอะไรโบราณโบราณ ชอบแบบว่า ประติดประต่อเรื่องราวน้องเคยไปขุด โบราณสถานแล้วแบบได้หวยมา แล้วก็คือถูก
1,600
ได้1,600นี่ก็คือรายได้จากคณะ
ฟังเรื่องผีเรื่องนึงมา
อันนี้เรื่องผีที่สนุก
ผีจริงๆ
นี่เป็นผีปลอมๆเนี่ย
ไม่รู้ว่ามา เหมือนแบบว่า
ปุ๊กอยากแต่งหน้าดูน่าจะมีอะไร
เขาเล่าให้ฟังว่า เขาว่าเป็นนักเรียน เสร็จแล้วก็ อยู่หอพัก
อันนี้ผีเล่าหรือ
อันนี้คนเล่ายังไม่ได้เป็นผียังไม่ได้เป็นผี เขาอยู่หอพักเนี้ย
นักเรียนอายุเท่าไหร่ประถมกูจะได้อ๋อ
นักเรียนมหาลัย
มหาลัยเพื่อนักศึกษา
นักเรียนปะวะมึง
ไม่ใช่
กูก็เรียกทุกคนว่านักเรียนอายุ20ก็นักเรียน
ถ้าเธอเปย์เงินให้เขาใช่เขาเป็นนักเรียน
ไม่เคยทำ
ค่ะ
เห็นไหมลืมเลยผีก็เจอหมดเลยค่ะ
ผีค่าเทอม
ไม่มีผี
ไม่เคยเจอผีค่าเทอมหรอ
ไม่เคย
ระวังผีจับหัว
นั่นเห็นไหม อย่าเริ่มนะนี้ พวกนี้มันไม่ใช่คนดี
ดีไม่
อะไรนะคะ
ค่ะ
เขาก็เงียบไปเองเขาไม่สมาธิเขาก็เลยคุยมาเอง
โอเคเสร็จแล้ว เขาก็ไปอยู่หอพักซึ่งเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนะเพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอะตาม budget ตาม budget แล้วไปอยู่ซึ่งหอเนี้ย มันจะมีชั้นหนึ่งที่ปิดหมดเลยไม่ให้ขึ้น
ข้างบนข้างล่าง
ชั้นข้างบน เขาอยู่ข้างล่างไม่เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง อีดอก
<laughs> ทำไม
สมมติว่าชั้น7ปิดเขาอยู่ชั้น6
อ่ะโอเคโอเค
ซึ่ง
แล้วชั้น7เป็นดาดฟ้าไหมหรือชั้น 8เป็นดาดฟ้า
อะไรนะ ชั้น7ไม่ใช่ดาดฟ้ามันเป็นห้อง เสร็จแล้วเขาก็อยู่
แล้วมีดาดฟ้าไหม
กูก็ไม่รู้เหมือนกันไปไหมล่ะไปลองกันไหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเสร็จแล้ว
ที่บ้านเยอะ
อ่ะกูเปลี่ยนเรื่องเล่า น้องคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
<laughs> น้องมุกอย่ารำคาญอ่ะต่อ
น้อง
ต่อต่อติดชั้น7ติดชั้น7แล้วน้องอยู่ชั้น6
เสร็จแล้วเขาก็เรียนหนังสือกลับมาก็อ่านหนังสือดึกอะไรเงี้ยเหมือนเรียนแบบต้องท่องจำเยอะ
อืม
เราก็ง่วงมากวันหนึ่งแบบทำกิจกรรมอ่านหนังสือเรียนแล้วก็ง่วงมากแล้วก็ไปนอน แล้วเสียงก็ดังตึ้ง
เสียงส่งพวกพี่อ่ะเสียงพวกพี่ได้ยินไหม
ตึ้ง
แล้วตึ้งนี่ได้ยินไหม อ่ะโอเค
ฟึบ เขาก็แบบหงุดหงิด
อืม
ก็แบบสบถว่าทำอะไรเยอะแยะรำคาญข้างบนข้างบนรำคาญตอนเช้ามาก็เหมือนไปถามว่าข้างบนทำอะไรแบบถามป้าแม่บ้านข้างบนทำอะไรทำไมเสียงดังจังแบบนอนไม่หลับเลย
อืม อืม แล้วป้าบ้านก็คือต้องรู้จักต้องรู้
เอาป้าแม่บ้านรู้จักไหมล่ะมึงเคยเจอป้าแม่บ้านที่รู้จักทุกเรื่องไหม
อ่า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  รู้ทุกเรื่องยกเว้นหวยเออเออ
อ่าโอเค
โอเค
เสร็จแล้ว ป้าแม่บ้านก็ ห้องนั้นน่ะ มีนักศึกษาที่เขาแบบเครียดเรื่องเรียนมากแล้วเขาก็เหมือนแบบ
กระโดดตึกตายในห้องตัวเอง
เขาผูกคอตายในห้อง
แล้วผูกคอตายทำไมต้องตึ้ง ผูกคอตายมันต้องห้อย
ก็ผูกคอตายแล้วยืนอยู่บนเก้าอี้
เก้าอี้ล้มดังตึ้ง ก็ใช้เก้าอี้เหรอ
เก้าอี้อาจจะพลาสติกก็ได้นะมึง
บุ๊กนึกตามออกไหม เก้าอี้พลาสติกดังตึ้ง
ดังตึง
อ่าแล้วไง
มึงจะให้ดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
แล้วไงต่อใช่ เหยียบอีพลาสติกมันอาจจะดังแกรบก็ได้อ่า
กระดูกมึงอันนั้นอ่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อกูสนุกได้หรือยัง
กูสนุกแล้วเนี่ย
แค่เนี้ย
เออกูก็สนุกแล้ว
เรื่องอันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงไม่หรอเรื่องจริงก็คือเหมือนแบบเขาก็เล่าประมาณนั้น
ที่เขาเล่า วันๆคือฟังอาจารย์ยอดใน YouTube ว่างั้น
ใช่ นอกจากดูเชฟกระทะเหล็กแล้ว MasterChef แล้วก็ฟัง
ดูใช่ไหมคะ
หมอบีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
วันๆจะได้ฟังอะไรประทังบรรยามากไม่ค่อยมี
ก็ไม่นะ
นะ
ที่บ้านก็มีแบบว่าวันนี้วัดหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดไปเจิมที่ไหนออกอะไรต้องตื่น6 โมงเช้ามาจองเดี๋ยวอัปเกรดอินเทอร์เน็ตก่อนจะได้ไวๆจองไว้9 โมงเนี่ย9 โมง 1 9 โมง 1 วิอ่ะ หมดแล้วนะ
เหรอไหนไหนลองเอาคัดใหม่
เออ เออที่เป็นผู้หญิงคิดดูดิผู้หญิงอย่างนั้นเลย
ลองคัดเอาแผ่นนั้นมา
Action
Action cut ต่อไปเป็น moment เผาผัว
เผาไปแล้วไงไม่มีแล้วไงเผาไปแล้วไงไม่มีแล้วไง
เรื่องมันยังไงนะคะ อ๋อไม่มีอะไรละอ๋อต้องตื่นมา9
ไม่มีแล้ว
โมงเลย
มัน
อ๋อ
เขา ไม่ใช่9 โมง6 โมง
6 โมงมาอัปเกรดเน็ต
6 โมง ไม่อัปเกรดเน็ตตั้งแต่คืนนี้
อ่า
เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้จะได้ high speed super speed
แล้วทันไหม
ส่วนมากก็ทันจะทันแบบ
เฉียดฉิว
9.001002 อะไรอย่างนี้เออ
อ่า
อ๋อแล้วได้ชุดกรรมการ
อ๋อ เอาไปใช้ แล้วเป็นไงของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดได้อะไรมาคะ
ไปถามเขาสิ ไม่ได้อะไรบอกเองว่าไม่อยากได้อะไร
ได้กระเป๋า
ไม่กระเป๋านั้นวันวาเลนไทน์
อ๋อวันวาเลนไทน์อ๋อวันนั้นวันวาเลนไทน์
แต่กระเป๋าพระนั่นน่ะวันวาเลนไทน์ฉันให้เขากระเป๋าพระกระเป๋าลงยัน
กระเป๋านะคะวันวาเลนไทน์และกระเป๋าพระกระเป๋าที่เขาให้มาคือ
ใช่ ไม่ได้แลกอันนี้คือแบบไม่รู้เลย
อ่ะ
เขาให้ MCM
เขาให้ MCM มา
แต่ไม่แต่ส่วนตัวคือ MCM คืออะไรกูรู้จัก MCM ไหมเห็นไหมไม่รู้จักไง MCM คืออะไร
กู
เออ
รู้จัก YMCA
ไม่ใช่ลงยันกูก็รู้จัก
MCM
น่ารักมากคือคนดีมากมานั่งแทนไหม
แล้วไงสิ่งที่หล่อนให้เขาคืนไปคือ
กระเป๋าลงยัน
กระเป๋าลงยันต์
ถูกต้องวันจากวัดช่อม่วงเพชรบุรี มีซิปรูปด้วยนะกระเป๋าเล่มนี้เล่มนี้ที่สอดมือ
วันวาเลนไทน์นี่สำคัญไหมคะ
ทำไมถามออกอากาศ
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์วันวาเลนไทน์สำคัญไหมคะ
คือมันคือวันอะไรก่อน
มันคือวันวาเลนไทน์ค่ะ ที่เราอาจจะไปตรงกับมาฆบูชาของประเทศไทยด้วยก็ได้
ใช่ถ้าวันมาฆบูชาก็คือเป็นวันสำคัญค่ะเพราะว่าเป็นจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์ที่มีพระสงฆ์จำนวนทั้งหมด
2,000 รูปมารวมตัวกัน
1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
1,200เหรอ
1,250 รูปถ้าผิดก็ไม่ต้องคอมเมนต์ค่ะก็เงียบๆไปค่ะ
มัน2,000รูปไม่ใช่
2,500 รูปเนี่ยเหรอ 2,000 ถ้วนเนี่ยเหรอ
เออ 2,500
อ่ะกอไก่ 1,250 รูปขอไข่ 2,000 รูปขอควาย 2,500 รูปมีไหมให้ไหม
เนี่ยแหละค่ะสำหรับการเรียนสังคมศาสตร์ตลอด6 ปีที่ผ่านมา
พุทธศาสนา
ไม่ได้หมวดสังคมศาสตร์พุทธศาสนา
ก็เป็นวิชาพุทธศาสนา
เราเรียนประวัติกันไปเพื่ออะไรก่อน
จงท่อง บทสวดมนต์ที่ครูบังคับ
โสโพธิสัตโตปางนั้นสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ตรัสได้ทรงฟังพระลูกน้อยทรงกันแซงทูลละห้อยวันนั้น
อันนั้นคือตอนที่
กลั้นพระโศกไม่ได้อะไรแก
ลา จะออกธุดงค์จะออกเดิน
โน ตอนที่ยกกุมารกับกุมารีให้กับชูชกไป
อ๋ออันนี้เป็นการบริจาคทานเป็นการบริจาคที่ใหญ่หลวงมากนะคะ บริจาคอวัยวะบริจาคบุตรบริจาคภรรยานะคะ อะไรไงต่อ
กูก็ท่องไปแค่นั้นโสโพธิสัตว์โตปางนั้นสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ตรัสได้ทรงฟังพระลูกน้อยทรงกันแซงทูลละห้อยวันนั้น
ท่องไปแล้วแล้วถ้ากูไม่ได้ท่องกูใจดีนะเนี่ย เกิดปีอะไรคะพี่เกิดปีอะไรคะ
ฮะ
เกิดปีอะไร
อีกตะ
ไปท่อง
แล้วเด็กๆท่องอะไรคะ
ว่า
ภาษาไทยเรียนอะไรกัน
ตอนเด็กๆเรียนมานี
มานี่
ฮะ
มา
โอเค
มานีมีตาดูรถไฟ
โอเคโอเค
อ๋อมานะมานี
ถึงตอนคนตายเพราะงูกัดป่ะ
นะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มึงอันนั้นชูใจปิติ
อ้าว
ที่แม่เพชรโดนงูกัด
แล้วมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันเหรอ ใช่เรียนถึงตอนแม่เพชรโดนงูกัดนะ
แม่เพชรโดนงูกัด ไม่ใช่คนละเรื่องอันนี้มานะมานีฉันเป็นโซนมานะมานีอะหล่อนเป็นโซนปิติชูใจ
อ้าวแต่มันแล้วมานะมานีไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับปิติชูใจเหมือนใจแอนกันอะไรนะ
มานะมานีปิติชูใจเป็น มานะมานีปิติชูใจเป็นเพื่อนกันอ๋อแก้วกับกล้า
เออ
แก้วกับกล้าเราเรียนแก้วกับกล้าคนละเรื่องกัน
เฮ้ยแต่มานะมานี
มานะมานีใช่เรื่องยูมานะมานีปิติชูใจเพชร
อ้าว แล้วเออแล้วแม่เพชรเขาโดนงูกัดแล้วเขาไม่ใช่เพื่อนของปิติกับมานะมานีเหรอ
ใช่ ใช่อันนั้นน่ะเรื่องเดียวกันแต่ฉันน่ะเรียนแก้วกับกล้า
สรุปว่าบุ๊กได้เรียนไหม
ได้เรียนตอนแม่เขาเสียใช่ไหมเขางูกัดใช่ไหม
น้องน่าจะเรียนแก้วกับกล้านะ เพราะว่ามานะมณีรุ่นเธอรุ่นสุดท้าย
ได้เรียนไหมเบล ได้เรียน
ทำไมเรียนมานะมณีอ่ะเขาต้องเรียนแก้วกับกล้าสิ แก้วกับกล้า
แล้วเธอได้เรียนตอนที่
ตามมารถไฟ
ไม่แล้วเธอได้เรียนตอนที่เขาแม่เขาตายเพราะงูกัดใช่ไหม
มันเป็นปแบบปหนึ่ง
ฉันไม่ได้เรียนแต่ว่าฉันอ่านหนังสือของพี่เพราะพี่มันไม่อ่านแล้วมันต้องไปสอบแล้วกูก็ต้องอ่านให้มันฟัง
มันปหนึ่งปสองปสามปสี่อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆขึ้นไปไง
ไม่มันคนละหลักสูตรกันเลย
มันไม่ฉันจะบอกมันเป็นหนังชนิด 13 plus อะนึกออกไหม13บวกอะ แม่เพื่อนงูกัด
ใช่แม่ใช่แม่กับเพื่อนงูกัดส่วนปิติก็คือทั้งชีวิตมีม้าตัวเดียว
นึกออกปะ เออ
เราต้องเอาม้าไปอาบน้ำ
จริงๆแล้วเราแบบเป็นสังคมที่เก็บกด
จริง
Passive aggressive อะ depression นะ
จำได้เลยมันมีอยู่บทหนึ่ง ชูใจราก ใต้ต้นมะม่วง
ชูใจราก
รากรากรากแล้วเขาต้องอธิบายคำว่ารากคือคำแปลว่าอาเจียน
คือรากคืออาเจียนอ้วก อ้วกอาเจียนสวัสดีค่ะหน้าคุ้นๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออนะพี่ก็ว่าหน้าคุ้นๆเออใช่
หน้าคุ้นไหมคะ ทีมงาน TEDx ค่ะวันนี้มาใช้กรรม